คุณผู้ชมจากเรื่องนี้นะคะเรื่องของการเมืองไปดูเรื่องของการทุจริตกันบ้างตอนนี้เนี่ยมีการร้องเรียนกันอีกแล้วนะคะในบริษัทการท่าอากาศยานไทยหรือว่าทอท.เรื่องร้องเรียนเนี่ยนะคะบานปลายไปจนถึงการตรวจสอบของปปช.แล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้นเรื่องมาจากเรื่องของการจัดซื้อติดตั้งตู้สวิตช์ไฟฟ้าแรงสูง 24 kV นะคะ สำหรับสถานีไฟฟ้าย่อยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทีนี้มันมีการตรวจสอบย้อนหลังไปแบบนี้คุณผู้ชมไปพบว่ามันมีการจัดซื้อในปีงบประมาณ 2554 ถึงปี 2557 ราคาแพงกว่าปกติหลาย 10% นะคะคิดเป็นเงินเนี่ยหลายร้อยล้านบาททีนี้ต่อมาเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบในการออกข้อกำหนดหรือสเปคในการจัดซื้องบประมาณปี 2558 แล้วก็ไปปรากฏว่าราคาของสวิตช์เกียร์เนี่ยลดลงกว่าเดิมถึง 63% แค่เปลี่ยนผู้บริหารเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยที่ทอท.เขาจัดซื้อได้ถูกลง
ค่ะ
63% ตัวเลขงบประมาณในการจัดซื้อแต่ละปีเนี่ยไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันตั้งแต่ปี 2554 มีการจัดซื้อสวิตช์เกียร์ 7 ชุด วงเงินงบประมาณ 135 ล้านบาทนะคะราคากลางเนี่ยเท่ากับวงเงินงบประมาณของเอกชนที่ชนะการประมูลเสนอราคาที่ 135 ล้านบาทปี 2556 จัดซื้อสวิตช์เกียร์ 15 ชุดวงเงินงบประมาณกลางเนี่ยนะคะอยู่ที่ 404 ล้านบาทเอกชนชนะการประมูลเสนอราคาห่างกันนิดหน่อยเองนะคะปี 2557 จัดซื้อสวิตช์เกียร์ 9 ชุดวงเงินงบประมาณกลางเนี่ยอยู่ที่ 166 ล้านบาทนะคะ เอกชนที่ชนะการประมูลเสนอราคาอยู่ที่ 165 ล้านบาทจากการตรวจสอบพบว่าเอกชนที่ชนะการประมูลทั้ง 3 ปีก็คือปี 54 ถึงปี 57 เนี่ยนะคะเป็นรายเดียวกันค่ะพี่มิ้วนะคะ
ค่ะ
ผู้เข้าร่วมประมูลแล้วก็เสนอราคาแข่งขันกันก็เป็นรายเดียวกัน
อืม
อีกทั้งยังเป็นการเสนอราคาที่ต่ำกว่าราคากลางเพียงแค่หลักแสนบาททั้งที่ 3 ปีเนี่ยสวิตช์เกียร์ที่จัดซื้อเนี่ยมีมูลค่าหลักร้อยล้านบาทมันเลยก็เลยเป็นคำถามว่าเอ๊ะมันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าหรือว่าจะมีการล็อกสเปคอะไรกันหรือเปล่านะคะทีนี้กระทั่งปี
ค่ะ
2558 ค่ะมีการจัดซื้อสวิตช์เกียร์ 9 ชุดจำนวนเนี่ยเท่ากับปี 2557 เลยแต่ว่ามีการเปลี่ยนผู้รับผิดชอบออกข้อกำหนดใหม่มีการกำหนดราคากลางเพียงแค่ 100 ล้านบาทเท่านั้นและเอกชนที่ชนะการประมูลเนี่ยก็เป็นเอกชนรายใหม่เสนอราคาอยู่ที่ 57 ล้านบาทขณะที่เอกชนรายเก่าก็ร่วมเสนอราคาด้วยเป็นสินค้าสเปคและยี่ห้อเดียวกันกับที่เคยชนะการประมูลทั้ง 3 ปีแต่กดราคาต่ำลงมาใกล้เคียงกับบริษัทที่ชนะประมูลแสดงให้เห็นว่าการจัดซื้อในช่วง
ค่ะ
3 ปีที่ผ่านมามันมีการเสนอราคาแพงมากแล้วก็อาจไม่ได้มีการแข่งขันราคากันจริงๆนะคะเขาก็เลยมาร้องเรียนเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการเสนอราคาที่แพงมากเนี่ยก็จะทำให้ทอท.เองเนี่ยเสียผลประโยชน์ค่ะ
อืม ทีนี้คุณผู้ชมคะจากปี 58 นะคะในปี 59 ค่ะทท.มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนการทุจริตการจัดซื้อสวิตช์เกียร์ก็พบว่า มีการล็อกสเปคจริงๆค่ะล็อกสเปคเพื่อให้ผู้เสนอราคารายอื่นตกคุณสมบัติและไม่มีการแข่งขันราคากันจริงทำให้ทอท.ได้รับความเสียหายจากนั้นนะคะมีการเสนอเรื่องให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตอนนั้นมีอยู่5รายด้วยกันค่ะผลสอบออกมาบอกว่ามีผู้เข้าข่ายกระทำผิดวินัยร้ายแรงเนี่ย2รายแต่2รายนี้ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างนะโดย1ใน2รายเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำข้อกำหนดในการประมูลส่วนที่เหลือไม่มีความผิดเลย ทีนี้นะคะหนำซ้ำหนึ่งในนั้นยังได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้นจากระดับ9เป็นระดับ10ทั้งที่มีชื่อในคณะกรรมการสเปคที่มีอำนาจตรวจสอบและอนุมัติการจัดซื้อในขั้นตอนสุดท้ายถ้าจำตัวเลขดีๆคณะกรรมการ5รายแต่ถูกลงโทษและระบุว่ามีความผิด2รายด้วยกัน
ค่ะ เออ
3รายเนี่ยไม่โดนอะไรเลยนะ
แล้ว2 รายที่โดน
แล้วก็อีก 1รายเนี่ยได้เลื่อนขั้นอีกต่างหาก
อา
จากนั้นคุณผู้ชมครับปัญหาที่เกิดขึ้นนี่แหละ
ค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ระดับล่างที่มีความผิดและถูกปลดออกมีการทำหนังสืออุทธรณ์ผลการสอบสวนในหลายประเด็นค่ะโดยทางทท.เองก็มีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ขึ้นมาและคณะกรรมการก็มีความเห็นว่าอุทธรณ์บางข้อเนี่ยที่ส่งมาก็ฟังขึ้นนะโดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงค่ะที่อยู่ในคณะกรรมการสเปคด้วยต้องมีส่วนรับผิดชอบที่ทำให้ทท.ได้รับความเสียหายจากการซื้อสวิตช์เกียร์แพงเกินจริงไปหลายร้อยล้านบาทด้วยกัน ทีนี้ผลการพิจารณาอุทธรณ์นี้ออกมาเมื่อปลายปี 62 นี่เองค่ะคณะกรรมการมีการเสนอให้ดำเนินการทางวินัยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดซื้อที่เข้าข่ายมีความผิดเพิ่มเติมจากนั้นก็ให้ทอท.นะดำเนินการร้องทุกข์ในคดีอาญากับพนักงานสอบสวนในท้องที่เกิดเหตุในความผิดฐานเป็นพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมีอายุความเนี่ย15 ปีค่ะแล้วก็ต้องฟ้องร้องทางแพ่งกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย
ค่ะ
หลังจากมีผลการสอบสวนออกมานะคะนับตั้งแต่ปี 62 จนถึงปัจจุบันเนี่ยจะสิ้นปี 63 แล้วคุณผู้ชมเวลากว่า 1 ปีแล้วนะคะแต่ทางทอท.ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการลงโทษทางวินัยเพิ่มเติมทั้งร้องทุกข์กล่าวโทษในคดีอาญาก็ไม่ทำค่ะและฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งก็ยังเงียบอยู่นะ
อืม
ล่าสุดก็เลยมีการร้องเรียนไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นี่แหละให้มีการไต่สวนความผิดผู้บริหารทอท.ด้วย
ค่ะ
ในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยขณะนี้เรื่องก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของปปช.แล้วก็ยังไม่มีคำชี้แจงของทอท.นะว่าสรุปแล้วจะออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ยังไงไม่ว่าจะเป็นกรณีการล็อกสเปค
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
หรือการเอาผิดคนที่เกี่ยวข้องเพราะเราย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่เกี่ยวข้องตามรายงานคือมี5ราย
อา ใช่ค่ะ
ถูกลงโทษเป็นพนักงานระดับล่างแค่2รายแต่อีก3รายหนึ่งในนั้นเลื่อนขั้นด้วย
เออ รอด เออได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะแล้วผลของการใช่ถูกสอบวินัยร้ายแรงเนี่ยนะคะคือ
ใช่ค่ะเรื่องนี้ต้องจับตามอง
โทษไล่ออกเลยนะคะคือโทษสูงสุดคือไล่ออก
ค่ะ
แล้วคนที่โดนลงโทษเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่าง
ค่ะ
แต่ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยคือไม่สามารถที่จะตรวจสอบไปถึงได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในเมื่อองค์กรต้นสังกัดเขาตรวจสอบกันเองแล้วเนี่ยนะคะมันไม่เกิดความบริสุทธิ์ใจทีนี้นะคะก็ต้องร้องไปที่หน่วยงานกลางอย่างปปช.ให้เข้ามาตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะ